สวัสดีครับพบกับ ZETA Tips and Tricks กันอีกแล้วนะครับผมช่วงนี้เนี่ยสถานการณ์โควิดก็กลับมาระบาดกันอีกครั้งนะครับหลายๆคนก็ต้องกลับมาทำงานกันแบบ work from home กันมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการ video conference การสอนออนไลน์การเรียนการสอนต่างๆ ก็ต้องเปลี่ยนไปนะครับมาเป็นแบบออนไลน์กันหมดเลย หลายๆคนก็คงจะเคยเจอปัญหาต่างๆ เหล่านี้
สวัสดีครับ สวัสดีครับนักเรียนทุกคน ก็วันนี้นะครับ อาจารย์ก็จะมาแนะนำเรื่องการถ่ายรูป แล้วก็การถ่ายวิดีโอเบื้องต้นนะครับ ว่าสิ่งที่มันควรจำเป็นที่จะต้องมีเนี่ยมีอะไรบ้าง
วันนี้ผมก็มีวิธีแก้ปัญหามาทำให้การทำงานของคุณดีขึ้น
วันนี้ผมจะมาพูดถึงการถ่ายรูปแล้วก็การถ่ายวิดีโอเบื้องต้นนะ ซึ่งวันนี้เนี่ย เราจะมาแนะนำอุปกรณ์สำหรับการ
เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าครับว่ามันมีวิธีอะไรบ้าง ไปดูกัน สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะครับก็คือเรื่องเสียงนั่นเองในการ video conference เนี่ยหลายๆคนก็คงจะเคยเจอปัญหาต่างๆเหล่านี้
สิ่งที่มันควรจำเป็นที่จะต้องมีเนี่ยมีอะไรบ้าง สำหรับ
ซึ่งปัญหาต่างๆ เหล่านี้จะสามารถแก้ไขได้ด้วย ไมโครโฟนนั่นเอง แล้วคุณผู้ชมคงจะสงสัยกันใช่ไหมครับว่าไมค์เนี่ยมันมีตั้งหลากหลายรูปแบบแบบไหนเนี่ยที่มันเหมาะกับเรา วันนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำว่ามันมีอะไรบ้างแล้วมันใช้งานยังไง
Okay.
ไปดูกันเลย สำหรับไมค์นะครับมันสามารถแบ่งได้เป็น 2 รูปแบบก็คือแบบแรกจะเป็นไมค์แบบหัว USB ที่เหมาะสำหรับการใช้งานกับพวกคอมพิวเตอร์ PC หรือว่าแล็ปท็อปต่างๆนะครับส่วนแบบที่2เนี่ยก็จะเป็นไมค์แบบหัว 3.5 เหมาะสำหรับการใช้งานกับพวกสมาร์ทโฟนหรือว่าเป็นแท็บเล็ตต่างๆนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่แบบแรกกันก่อนเลยก็คือแบบที่ใช้กับหัว USB นั่นเอง เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่แบบแรกกันก่อนก็คือไมค์ที่มีหัวต่อแบบ USB นะครับ สำหรับไมค์ตัวนี้นะครับเป็นไมค์แบบ USB แบบเริ่มต้นนะครับที่สามารถรับเสียงด้านหน้าได้ดีแล้วก็ตัดเสียงรบกวนด้านหลังออกนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับว่าระหว่างมีกับไม่มีเนี่ยมันแตกต่างกันยังไง
Okay.
สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับผมก็จะมาทำการเปรียบเทียบให้ดูนะครับผมว่าถ้าเราต่อไมค์เพิ่มเข้าไปแล้วเนี่ยเสียงที่ได้จะดีขึ้นไหม จะช่วยให้เรามีเสียงพูดที่ชัดขึ้นไหม เสียงที่กำลังได้ยินอยู่ตอนนี้มาจากเสียงไมโครโฟน built-in นะครับ แล้วเดี๋ยวตอนนี้ผมได้ทำการต่อ USB เข้ากับไมค์ตัวที่ 1 เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเสียงที่จะได้ยินต่อไปเนี้ยจะเป็นยังไง เสียงที่ทุกคนได้ยินเนี่ยมาจากไมโครโฟนตัวที่ 1 นะ ไมค์ตัวเนี้ยเป็นไมค์ USB ใช้งานได้ง่าย แล้วก็เก็บเสียงพูดได้ค่อนข้างชัดนะครับ ถ้าผมพูดใกล้เสียงก็จะดังมาก ถ้าผมขยับตัวออกมาไกล เสียงก็จะค่อยๆเบา เสียงก็จะเบาลง เก็บเสียงได้ค่อนข้างดีนะครับ โอเค ประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวเราไปดูไมโครโฟนตัวที่ 2 กันดีกว่าว่ามีฟังก์ชันอะไรเพิ่มเติมเข้ามาบ้าง และมีฟีเจอร์อะไรใหม่ๆ เดี๋ยวเราไปดูไมค์ตัวที่ 2 กันเลยครับ
สำหรับไมค์แบบที่2นะครับไมค์ตัวนี้เนี่ยจะมีฟังก์ชันเพิ่มเติมขึ้นมาก็คือด้านหน้าเนี่ยจะเป็นตัวปรับระดับเสียงนะครับเราสามารถปรับระดับเสียงได้ว่าเราจะพูดดังหรือเบานะครับส่วนด้านหลังเนี่ยมีรูหูฟังเป็นหัวแจ็ค 3.5 นะครับมันจะทำให้เราได้ยินเสียงระหว่างที่เราพูดเนี่ยว่าเราเสียงดังหรือเบานะครับเราก็มาปรับด้านหน้าแล้วเราก็จะได้ยินเสียงที่เราพูด
เอาละครับผมเสียงที่ทุกคนกำลังได้ยินอยู่ตอนนี้นะครับก็เป็นเสียงจากไมค์ที่ 2 นั่นเองแต่ที่เห็นเลยตรงนี้นะครับมีรูปหูฟังนะครับผมสามารถต่อหูฟังมอนิเตอร์เสียงที่ตัวเองพูดได้เสียงพูดของเราเนี่ยดังเกินไปไหมนี่เลยครับด้านหน้ามีตัว gain ปรับเพิ่มลดการรับเสียงนะครับถ้าผมบิดไปทางนี้เสียงผมก็จะเงียบแทบไม่ได้ยินเสียงเลยใช่ไหมครับแต่ถ้าผมหมุนมาทางนี้เสียงที่พูดผมก็จะค่อนข้างที่จะดังมากๆเลยใช่ไหมครับหาจุดที่พอดีได้แล้วเนี่ยเราก็ทำการหันกลับมานะครับผมในฝั่งของส่วนคนพูดนั่นเองเดี๋ยวเราไปดูไมค์ตัวที่ 3 ว่าจะมีฟีเจอร์อะไรเพิ่มเติมเข้ามาบ้างกันเลยดีกว่าครับ
สำหรับเจ้าไมค์ USB ตัวสุดท้ายนะครับก็จะมีฟังก์ชันเพิ่มเติมมาจาก 2 ตัวก่อนหน้านี้นะครับก็คืออย่างแรกเลยคือจะมีปุ่มเปิดปิดเสียงไมค์นะครับแล้วก็จะเป็นปุ่มปรับลดระดับหูฟังที่เราฟังอยู่แล้วก็ด้านหลังนี่จะเป็นปุ่มปรับระดับเสียงของไมค์นะครับเราสามารถปรับให้มันดังหรือเบานะครับเวลาที่เราพูดและที่พิเศษสำหรับเจ้าไมค์ตัวนี้นะครับก็คือมันสามารถปรับระดับเสียงได้ถึง 4 รูปแบบนะครับก็คือแบบสเตอริโอแบบ Omni Direction แบบ Cardioid แล้วก็แบบ B Direction นั่นเองนะครับผมเอาละครับเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าการใช้งานเจ้าไมค์ตัวนี้เนี่ยมันจะแตกต่างจากไมค์2ตัวเมื่อกี้ยังไงไปดูกัน
โอเคครับผมแล้วตอนนี้ก็อยู่กับไมค์ตัวที่ 3 แล้วนั่นเอง ซึ่งเจ้าไมค์ตัวที่ 3 เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นไมค์ที่ตัวใหญ่นะครับ แล้วก็เป็นไมค์ที่มีฟังก์ชันมี optional เพิ่มเติมมาจากไมค์ตัวที่ 2 นะครับ ฟังก์ชันที่เพิ่มเติมมาจากไมค์ตัวที่ 2 ก็คือนี่เลยครับ มีปุ่ม mute ไมค์นะครับผม แล้วก็มีปุ่ม adjust volume นะครับสำหรับเสียงที่มอนิเตอร์ผ่านเจ้าหูฟังตัวนี้ ซึ่งเจ้าไมค์ตัวนี้นะครับผมก็จะมีฟีเจอร์หรือ option เพิ่มเติมเข้ามานะครับ สามารถรับเสียงพูดได้ถึงทั้งหมด 4 แบบนั่นเอง นี่ก็คือรูปแบบที่ 1 นั่นเอง ซึ่งรูปแบบที่ 1 เนี่ยจะเป็นการรับเสียงแบบด้านข้างนะครับผม ซึ่งถ้าผมหันไมค์แบบด้านข้างแบบนี้ก็จะได้ยินเสียงผมทั้ง 2 ด้านเลย เปิดไมค์เพื่อรับเสียงด้านข้าง ส่วนถ้าผมปรับเป็นแบบที่ 2 ซึ่งแบบที่ 2 เนี่ยผมจะหมุนไมค์เป็นวงกลม แล้วผมจะพูดตรงไหนก็ได้นะครับ เสียงก็จะรับทุกทิศทางเลย เหมาะสำหรับการพูดหลาย ๆ คน แบบที่ 3 นั้นก็จะเป็นการรับจากด้านหน้านะครับผม ก็เอาไว้ใช้สำหรับการ video conference แบบพูดคนเดียวแบบที่ผมกำลังทำอยู่นี้ เสียงพูดด้านหน้าผมก็จะชัดนะครับผม เสียงด้านหลังผมก็จะเบา ซึ่งโหมดสุดท้ายเนี่ยเป็นการรับเสียงแบบสองข้างนะครับผม แต่ว่าจะไม่ใช่ด้านซ้ายด้านขวาแต่จะเป็นข้างหน้ากับข้างหลังนะครับผม ซึ่งโหมดนี้ก็จะเหมาะสำหรับการพูดคุยแบบสัมภาษณ์ หรือว่าฝั่งตรงข้ามของไมค์เนี่ยมีผู้สนทนาด้วย
เอาละครับสำหรับไมค์ประเภทต่อไปนะครับก็คือไมค์ที่มีหัวแจ็ค 3.5 นะครับซึ่งไมค์ประเภทนี้เนี่ยก็จะเหมาะกับการใช้งานกับพวกมือถือสมาร์ทโฟนหรือว่าพวกแท็บเล็ตต่างๆนะครับก็จะแบ่งออกด้วยกัน 4 ประเภทหลักๆ ก็คือไมค์ลาวาเลียไมค์ shotgun ไมค์ wireless แบบมีสายแล้วก็ไมค์ wireless แบบไร้สายนั่นเองเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับว่าทั้ง 4 ประเภทเนี่ยจะแตกต่างกันยังไงวิธีการใช้งานเนี่ยมันมีอะไรบ้างไปดูกันเลย เอาละครับเรามาเริ่มกันที่ไมค์แบบแรกกันนะครับก็คือไมค์แบบลาวาเลียนั่นเองซึ่งไมค์ตัวนี้เนี่ยจะเป็นหัวแบบ 3.5 นะครับแล้วก็ไมค์บางรุ่นเนี่ยก็จะมีตัว controller มาให้นะครับสามารถปรับได้ทั้งกล้องแล้วก็มือถือสมาร์ทโฟนนั่นเองไมค์ตัวนี้เนี่ยสามารถต่อได้เลยเป็นเรียกว่าเป็นแบบ plug and play นะครับก็คือเสียบแล้วก็ใช้ได้เลยเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่ามันเป็นยังไง
สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับการ video conference นะครับผมว่าถ้าเรามีอุปกรณ์เสริมยกตัวอย่างเช่นไมค์เนี่ยจะทำให้เสียงดีขึ้นไหมซึ่งตอนนี้เสียงที่ทุกคนกำลังได้ยินอยู่นะครับผมไม่มีการต่อไมค์ใดๆทั้งสิ้นนะครับผมก็เป็นเรียกว่าเป็นไมโครโฟนจากทางสมาร์ทโฟนเองเลยซึ่งตอนนี้เราจะมาลองทำการต่อเจ้าไมค์แบบที่1ก็คือไมค์แบบลาวาเลียนะครับผมนี่หน้าตาจะเป็นแบบนี้ซึ่งจะมีสายยาวๆนะครับผมนี่แล้วก็มีคลิปหรือที่เราเรียกกันว่าไมค์หนีบผมเสื้อนั่นเองโอเคครับผมตอนนี้ผมก็ทำการติดตั้งไมโครโฟนไปที่สมาร์ทโฟนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเป็นไงบ้างครับเสียงตอนนี้เสียงที่ทุกคนกำลังได้ยินอยู่ตอนนี้มาจากสมาร์ทโฟนนะครับผมซึ่งต่อผ่านไมโครโฟนตัวนี้เป็นไมค์ประเภทลาวาเลียนะครับผมผ่านแจ็ค 3.5 นะครับเป็นไงบ้างเสียงตอนนี้ได้ยินไหมเอ่ยชัดเจนไหมครับ โอเคครับผมแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเจ้าไมค์ลาวาเลียประเภทนี้มีสายที่ค่อนข้างที่จะยาวนะครับผมยาวหลายเมตรเลยทีเดียวสามารถเนี่ยใช้งานได้ทั้งสมาร์ทโฟนกล้องนะครับผมซึ่งมันจะมีตัว controller นะครับผมนี่จะมีตัว controller แบบนี้นะครับผม controller เนี่ยก็สามารถที่จะปรับเลือกโหมดได้นะเป็นสมาร์ทโฟนหรือคาเมล่านั่นเองตรงนี้เป็น controller บางรุ่นก็จะมีบางรุ่นก็จะไม่มีบางรุ่นก็จะเป็น plug and play เสียบและใช้งานได้ทันทีนะครับผมประมาณนี้นะครับสำหรับไมค์ประเภทที่1ของเราก็คือไมค์ลาวาเลียการตัดเสียงรบกวนหรือการทำให้เสียงรอบข้างเนี่ยหายไปแล้วก็ทำให้เสียงพูดของเราชัดเจนขึ้นเนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวไปดูไมค์ประเภทที่2กันเลยดีกว่าซึ่งนั่นก็คือไมค์ประเภท shotgun นั่นเอง
เอาละครับสำหรับไมค์แบบต่อไปคือไมค์แบบ shotgun นะครับผมซึ่งไมค์แบบ shotgun เนี่ยจะสามารถรับเสียงโดยตรงจากด้านหน้าตัดเสียงรบกวนด้านข้างออกแล้วก็มันไม่มีสายเกะกะนะครับผมแล้วก็มี windshield ซึ่งสามารถช่วยกันเสียงลมออกไปได้ทำให้เสียงที่เราพูดเนี่ยชัดเจนมากยิ่งขึ้นการใช้งานไมค์ shotgun เนี่ยมันจะเป็นยังไงไปดูกันเลย
โอเคครับผมและนี่ก็คือไมค์ประเภทที่2นะครับผมเป็นไมค์แบบ shotgun นั่นเองเสียงที่ทุกคนได้ยินตอนนี้นะครับผมก็จะมาจากสมาร์ทโฟนต่อเข้ากับไมค์ shotgun นะครับผมซึ่งไมค์ shotgun บางรุ่นเนี่ยก็สามารถที่จะต่อเข้ากับสมาร์ทโฟนได้โดยตรงเลยนะครับไมค์ประเภท shotgun เนี่ยก็จะสามารถเก็บเสียงพูดทางด้านหน้าได้ดีนะครับผมแล้วก็เวลาเราถอยออกมาระยะไกลหน่อยก็เสียงเนี่ยก็ยังจะเก็บได้อยู่นะผมซึ่งข้อดีของไมค์ shotgun เนี่ยเราก็สามารถที่จะเดินไปพูดไปได้นะครับผมแต่ว่าอาจจะแลกมากับเสียงที่เบาลง soft ลงนิดนึงนะครับผม
เอาละครับสำหรับไมค์ประเภทต่อไปนะครับก็คือไมค์ประเภท wireless แบบมีสาย ซึ่งไมค์ประเภทนี้เนี่ยเหมาะสำหรับในกรณีที่เราต้องการเคลื่อนที่ตลอดเวลาในระหว่างที่เราใช้งานนะครับ เพราะว่ามันไม่มีสายมาให้เกะกะในระหว่างที่เราใช้งานนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าวิธีการใช้งานเนี่ยมันจะเป็นยังไงไปดูกันเลย
เอาละครับผมและตอนนี้ก็อยู่กับไมค์ประเภทที่ 3 นั่นเอง ซึ่งไมค์ประเภทที่ 3 เนี่ยจะเป็นไมค์ประเภท wireless แบบมีสายสงสัยใช่ไหมของ wireless แบบมีสายคืออะไรนี่นะครับไมค์ wireless นะครับผมแต่ว่าก็จะมีสายต่อแบบไมค์ลาวาเลียยื่นออกมานะครับผมทำให้ผมเนี่ยสามารถที่จะพูดและเก็บเสียงได้ดีนะครับผมแต่ว่าข้อดีของมันก็คือเราสามารถที่จะเดินออกมาไกลๆเสียงเนี่ยก็จะไม่ถูกลดคุณภาพลงไป
เอาละครับผมสำหรับไมค์ประเภทสุดท้ายนะครับก็คือไมค์ประเภท wireless แบบไร้สายนั่นเองนะครับผมซึ่งไมค์ประเภทนี้เนี่ยข้อดีของมันก็คือนี่เลยไม่มีสายมาให้เกะกะเลย แล้วก็ไมค์กับแบตเตอรี่เนี่ยเป็นแบบ built-in ในตัวนะครับและที่สำคัญเนี่ยตัวเล็กพกพาง่ายสะดวกนะครับเหมาะสำหรับงานทุกประเภทเลยทีเดียวเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าการใช้งานเนี่ยมันจะเป็นยังไงไปดูกันเลย
เอาละครับผมเพื่อนๆตอนนี้ก็จะมาถึงไมโครโฟนประเภทที่ 4 กันแล้วนะครับผมกับไมโครโฟนแบบแจ็ค 3.5 นะครับผมแบบ wireless ไร้สาย เพราะว่าเมื่อกี้ผมพูดถึงไมค์ wireless แบบมีสายใช่ไหมครับผมแต่ตัวนี้เป็นไมค์ wireless แบบไร้สายนี่เลย ไม่มีสายอะไรเลยนะครับนี่ตัวแค่นี้เองเล็กกว่าฝ่ามือผมด้วยเราสามารถที่จะพกพาได้ง่ายนะครับผมแล้วก็เชื่อมต่อง่ายมาก เพียงแค่เสียบสายเข้ากับสมาร์ทโฟน แล้วก็กดปุ่มเปิดทั้ง 2 ตัวรับและตัวส่งก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับผมสัญญาณเสถียรไม่ต้อง set up อะไรให้ยุ่งยาก และนี่ก็คือข้อดีของไมค์ wireless ไร้สายที่ผมมาแนะนำนะครับผม
ก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับความสำคัญของเรื่องเสียงในงาน video conference นะครับก็ขึ้นอยู่กับคุณผู้ชมนะครับว่าอยากจะเลือกใช้ไมค์แบบไหน เราก็เพียงแต่มาแนะนำว่าวิธีการใช้งานไมค์ต่างๆเนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง และไมค์ประเภทไหนเหมาะสำหรับการใช้งานของคุณผู้ชม หรือคุณผู้ชมสนใจสินค้าที่พวกเรานำมาแนะนำในวันนี้ก็สามารถกดเข้าไปดูได้ที่ด้านล่างนี้เลย สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในรายการ ZETA Tips and Tricks